จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเล่าปี่นั้นหมด passion อยากเกษียณกลับไปใช้ชีวิตสุขสบาย ในแดนกังตั๋ง ห้า ฉากวรรณกรรมสามก๊กนั้น ได้บรรยายไว้ว่า หลังจากแผนลวงเล่าปี่มาฆ่าล้มเหลว ซุนกวนจึงเปิดใจยอมรับตัวเล่าปี่ ในฐานะน้องเขย และจัดเต็มทั้งทรัพย์สินเงินตรา สาวงาม อาหารสุราชั้นยอด และคนรับใช้มากมายมาเสิร์ฟให้กับเล่าปี่ แถมแม่ยายนั้นก็รักใคร่เอ็นดูในตัวของเล่าปี่ และเล่าปี่ก็ in love กับซุนซางเสียง น้องสาวของซุนกวน จนถึงกับหลงลืมปณิธานแห่งใจตนเองนั้น และคอยตามกลมกลืนไปกับชาวกังตั๋ง ในฐานะชนชั้นสูงคนหนึ่ง นี่ คือสิ่งที่เล่าปี่นั้นปรารถนาหรือไม่ล่ะ จนจูล่งนั้น ถึงกับทนไม่ได้ ต้องนำเอาจดหมายของขงเบ้งมาเตือนสติของเล่าปี่ แต่เล่าปี่นั้น ก็ยังคงอิดออด ไม่อยากจะออกจากกังตั๋งไปเสียที จนจูล่งนั้น ต้องสวดชุดใหญ่ใส่เล่าปี่ ว่าที่พวกตนต้องเหนื่อยยากลำบาก เสี่ยงตายก็เพื่อหวังให้เล่าปี่เป็นใหญ่และฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่น ไฉนเล่าปี่คิดจะสุขสบาย จนละทิ้งพวกพ้องของตนเองกันนั้นหรือ ทำให้เล่าปี่นั้นเกิดความละอายใจ จึงยอมที่จะกลับเกงจิ๋ว มันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจอะไรหรอกนะ ชีวิตสงบสุข ครอบครัวสมบูรณ์ร่ำรวย มีกินมีใช้มีชื่อเสียง มีเกียรติยศคนนับหน้าถือตา และได้รับการปฏิบัติที่ดี นั่น ก็คือพื้นฐานความต้องการของมนุษย์ไม่ใช่เหรอ และยิ่งสำหรับเล่าปี่ อายุอานามก็ปาเข้าไปห้าสิบกว่าปีแล้ว เกินครึ่งชีวิตของค่าเฉลี่ยคนยุคนั้นแล้ว แถมยังตากตำลำบาก ต้องลุกล้มหนีตายมานับครั้งไม่ถ้วน ครั้นได้รับการปฏิบัติที่ดีจากกังตั๋ง ย่อมเป็นเรื่องธรรมดา ที่เล่าปี่นั้น ก็อยากเกษียณตนเอง ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข นั่น ก็เป็นเรื่องปกตินี่ แต่ทว่า เล่าปี่มีความพิเศษ เล่าปี่นั้น ได้ชักชวนคนกล้าและคนเก่งมากมาย ให้มาช่วยเหลือตนในการทำงาน ในการฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่น และสร้างอำนาจให้กับตนเอง สิ่งนั้น ย่อมแสดงถึงความเชื่อใจของพวกพ้อง ที่เชื่อมั่นในตัวเล่าปี่ จึงติดตามมากับเล่าปี่ แล้วหากเล่าปี่นั้น เกษียณตนเอง แล้วพรรคพวกจะทำเช่นไรต่อไปได้ ในเมื่อคนที่เป็นความหวังของพวกเขานั้น แปรเปลี่ยนไปตลอดกาล ขงเบ้งนั้น ยอมลงจากเขา มาทำงานกับเล่าปี่ กวนอูเตี่ยวหุยจูล่ง ยอมติดตามชิดใกล้เล่าปี่ ก็เพื่อให้เล่าปี่นั้นบรรลุเป้าหมายผลสัมฤทธิ์ของสิ่งที่ตั้งใจหวังไว้ เล่าปี่จะเสพสุขในกังตั๋ง จนตัดรอนคำพูดของตนเองในอดีตกันนั้นหรือ ฮ่าฮ่า แน่นอน เมื่อเล่าปี่นั้นเลือกพวกพ้อง และไม่ยอมเกษียณตนเอง นั่น ได้ปลุก passion พลังของตนเองขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ถึงแม้ว่าในใจลึกๆของเล่าปี่แล้ว เล่าปี่ ก็อาจจะเลือกแล้ว จากคำกล่าวที่เล่าปี่นั้น กล่าวกับจูล่ง ในครั้งแรก